เฮ้ยบางป้าย
เฮ้ย
ขอดูหน่อย
ป้ายอะไรปะ
สวนอะไรอะ
สวนผสมวัชีผลไม้นี่ เห็นไหม
เออเหอติดแม่น้ำท่าจีนด้วยนะ12 ไร่อำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
เออ
โอ้แล้วติดแม่น้ำท่าจีนมันไม่เห็นมีแม่น้ำมีแต่ร่องมีแต่
แม่น้ำนี่ไงเล่านี่ อันนี้
อ๋อขายเท่าไหร่ละไอเนี้ยแปลงใหญ่ๆแบบเนี้ยเอาบอกเลย
ไร่ละล้านเอาไป
เฮ้ยไร่ละล้านเลยเหรอแพงไปเปล่า
โอ้โหมีทั้ง มะพร้าวน้ำหอมมีส้มโอมี คือผลไม้หลากหลายชนิดเงาะทุเรียน
เอาเหรอ เรียกได้ว่าเฉ
ขนุน
พาะสวนมะพร้าวเนี่ยก็ตก 8-9 ไร่
8-9 ไร่ได้มะพร้าวและมะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลยนะ
เนาะ เนี่ยนะ อุ้ยลูกประชอนคอก
ขุดร่องสวนให้
นะ
มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ขุดร่องสวนให้ คือเรื่องน้ำอ่ะหมดห่วงเพราะมันติดแม่น้ำใช่ไหมเราก็ มีปั๊มมีไฟฟ้านะก็ดูดเอาเหอะ
ใช่
เนาะประมาณนั้นนะเนาะ นี่ตามร่องตามซอกเลยร่องมีประมาณโอ้10-20 ร่องหรือมั้งเนี่ย
ประมาณ20ร่อง
อ๋อประมาณ20 ร่องก็น้ำก็ทั่วถึงกันหมด
แต่ละร่องถึงกันหมด
นู่นโอ้โหมะม่วงดกหน่อยนะ
มะม่วงนี่โห
แก้วขมิ้นเหรอ
แล้ว แก้วขมิ้นแต่เราไม่ได้มาถ่ายแบบว่าคือตรงเนี้ย มันเดินข้ามสะพานมาก็ถึงต้นมะม่วง
yes
เราก็เลยต้นนี้แหละวะ ง่ายๆจะได้ไม่ต้องไปหาต้นอื่น ไม่ใช่ว่าเห็นต้นไหนลูกดกจะไปถ่ายต้นนั้นมันมีเกือบทุกต้นที่ติดลูก
ก็ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่ามาติดไปมาโถ่ ใครจะมาติดเลยเนี่ยเดี๋ยวขากลับต้องขอคุณพี่เขาหน่อย
เนี่ยนะลูดไปเลย นะฝั่งหน้าก็จะเป็นไม้ใหญ่หน่อยประมาณต้นมะขามต้น
สาระ
สาระสะเดา
กระท้อน
กระท้อนโอ้โหเนาะ
ระมุด
ขอไปดูหน่อย
ไปดิ
นี่ คือไฟฟ้าประปานี่คือมันมี
มี
นะไอ้ไร่ละล้านเนี่ยไฟฟ้าประปามีอยู่แล้วเพื่อนบ้านมีพร้อมชุมชนพร้อม
แล้วติดถนนคอนกรีตด้วยนะ
เอ้ยถนนคอนกรีตอยู่ฝั่งนู้น
นี่ไงเล่านี่ทางเข้า
ไปดูถนนคอนกรีตกันก็ได้ไป
ทำรั้วรอบขอบชิดหมดแล้ว
อ่ะมีรั้วพร้อมเนาะ
นี่
ถนนคอนกรีตเนี่ยติดรูดไปเลยนะ
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมโครงการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนเห็นไหม
ประมาณนั้น ด้านข้างก็จะมี
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเป็นสร้างซุ้มเล็กๆฝั่งแม่น้ำอยู่ฝั่งนู้น
เขาก็ทำสวนเกษตรของเขาไงล่ะ
ใช่ใช่ฝั่งแม่น้ำก็คือไปฝั่งนู้น
นั่นไง
นะไอ้ที่โซนติดแม่น้ำ
ใช่
คือลูดลงไปฝั่งนู้นเลย
ใช่
เฉพาะส่วนที่ติดแม่น้ำ120 เมตร
ประมาณนั้น
ลึก150 เมตร
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เออ ทรงอ่ะสวยเลย ทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยเนี่ยเฉพาะฝั่งไอ้ถนนเนี่ย100 กว่าเมตรใช่ปะ
ใช่150 เมตร
ฝั่งด้านลึกเนี่ย150 เมตรแต่ฝั่งแม่น้ำอยู่ข้างหลังอ่ะ120 เมตรนี่
แล้วนู่นไม่ได้ไกลเลยนะลาดยางนั่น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 เห็นนะเห็นนะ
อะไร
รถวิ่งแจ๋ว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 น่ะ
แล้ว มีแห่แห่แห่อะไรไม่เห็นเลย
<laughs> มันไปแล้วเขาก็ไปบ้านเขาแล้วสิ
นั่นน่ะฝั่งนะฝั่งที่หมาวิ่งน่ะ <laughs> เลยไปหน่อยดิมึงจะพูดอะไรแล้วทำไมไม่มีรถมาวะ ที่รถผ่านมานั่นคือฝั่งถนนลาดยาง
นั่นไง
เลี้ยวออกไปหน่อยก็
ป้า เดิมบางนางบวช
ใช่
8 กิโล
เอาง่ายๆบึงฉวากรู้จักทุกคน
6 กิโล
บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ6 กิโลนะแปลงนี้คือมันอยู่อำเภอเดิมบางไง
ใช่
บึงฉวากอยู่อำเภอเดิมบาง ประมาณนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยทางซ้ายเนี่ยใช่หมดเลย
ใช่
อ้าวมันก็ยังตามมา
มันก็วิ่งกันมาเขาจะวิ่งแค่นั้นแหละ
<laughs> ไป
มานี่มาดูนี่
เข้าไปในแปลงเนี่ยใช่หมดเลยใช่ไหม
ปุ๊บ โอ้โหแล้วนี่ คุณพี่ก็แกก็อายุมากกันเนาะเรียกเขาคุณพี่เนี่ย
อ่า ฮะ
เตรียมเพาะต้นกล้าไว้ มีทั้งมะละกอ พริก
พริก
น่าจะเป็นพริกขี้หนูของสุพรรณเนี่ยที่เผ็ดนะ
พริกขี้หนูสวนนั่นนะประมาณนั้นนะ อะไรบ้างนะตักโอนะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศสาธุดิ อ้าว
มะเขือ
งงเลยงงเลย
<laughs>
<laughs> เนี่ยนะเขาก็จะเป็นพันก้าเพาะไปนู่นฝั่งเนี้ย
ใช่
ไอ้ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นซุ้มเล็กๆบ้านหลังเล็กๆเนาะ
ใช่บ้านคนงานไว้พักคนงาน
ไว้หนึ่งหลัง อันนี้เราเดินตัดเลียบแม่น้ำไปเลยแม่น้ำอยู่ฝั่งซ้ายใช่ปะ
อันนี้ มันจะมีแปลงเขาเรียกตรงนี้ถนนคือวิ่งเข้าไปในสวน
อืม
ฝั่งนี้ก็มีสวน
อ่า
ฝั่งขวามือแล้วก็มีสวน
ฮะ
เอามาที่ก่อนนี่ไอ้หลาน
ได้
เราจะหาว่าไอ้นั่น เราต้องมีสาระซะหน่อย
เดี๋ยวจะหาว่าช่องเรามันไม่ค่อยมีสาระ
นี่เลยกำลังออกดอกเลยไหม
สำหรับใครที่บ่นนักบ่นหนาว่าช่องนี้ไม่มีสาระ
จริงๆแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอก
หามาให้แล้วนะสาระน่ะ
<laughs> ต้นสาระ
เอา
กระท้อนเป็นไง
กระท้อนก็เป็นลูกกระท้อน
ใช่โอ้โห <laughs> ระมุด
มังคุดลำไย มะเฟืองมะไฟกล้วยเคยกล้วยไข่
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า
มีหมด
กล้วยหอมมีหมด
มีหมด เอ้ยก็ลมก็ฝอยๆอยู่นะ
แล้วก็ยังปลูกไม้เศรษฐกิจต้นพวกต้นสักต้นอะไรแซมไว้ประดู่
ใช่ติดไอ้ขอบแม่น้ำก็จะเป็นต้นไผ่ใช่ไหม
ต้นไผ่ล้อมเลยนะเนี่ยที่คือไผ่
ติดกับขอบแม่น้ำนะไปเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู ผ่านช่วงสาระไปก่อนนะ ผ่านช่วงสาระไปก่อน ไอ้ฝั่งความขวาเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ยก็คือเป็นมะพร้าวเกือบทั้งหมดเลย
อ่ะ มะพร้าวแซม
ติ้งต่างเลยว่าทางขวามะพร้าวล้วน
อ่ะ
ทางซ้ายนี่สวนผลไม้ผสมหน่อยๆ ประมาณนั้นนะเนี่ยให้ดู
ผลไม้กับเขาเรียกอะไรนะทางซ้ายมืออะไรละผลไม้กับ
ไม้เศรษฐกิจ
ไม้เศรษฐกิจ
เนี่ยมะพร้าวก็เนี่ยผ่านไปมันมีเท่านี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูไวๆว่ามะพร้าวเนี่ยตก20ร่องอ่ะมันก็มีทั้งหมดอ่ะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะ
เห็นแต่ต้นเห็นแต่ต้นนี่ แม่ แสดงว่าทีมงานเรานี่สามัคคีกันมาก
ทำไมอ่ะ
เอามาติดไว้อีกแล้ว <laughs> ติดเกือบทุกลูกเลยเกือบทุกกิ่งเลยไหมโอ้โห
อ่ะขนุนปานไป อันนี้ก็จะเป็นบะเขือนี่ส่วนนี้เป็นพืชผักสวนครัว
มะเขือ สวนครัวมะเขือเนี่ยที่บอกว่าแซมกับต้นสัก
ก็เพิ่งรู้ว่าต้นสักเป็นพืชผักสวนครัวเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ใช่เขาแซมไว้เป็นไม้เศรษฐกิจ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
แล้วก็ถั่วฝักยาว
มีทุเรียน
ทุเรียนเฮ้ยทุเรียนมีเหรอ
มีทุเรียนนะเห็นไหม
มี
มีทุเรียน
เฮ้ย ดูแล้วนี่ไม่ต่ำกว่า20ต้นนะเนี่ย
yes yes yes
โอ้
ขอให้มาบำรุงหน่อยเถอะวะนะอันนี้คือข้อเสียคือมันอาจจะรกนิดหน่อย
ก็คนดูแลเขา70 ฝ่าเข้าไปแล้ว
คนเดียวคนดูแลคนเดียวไม่ไหว
<laughs>
ผมว่าอาจจะต้องจ้างคนดูแลเพิ่มนะให้มาถางรกหน่อยวางระบบน้ำใหม่หน่อย
ใช่
นะวางระบบน้ำวางระบบปั๊มให้ดีหน่อยเพราะว่าไหนๆเราก็มีคลังน้ำไม่จำกัดอย่างแม่น้ำท่าจีนอยู่แล้วอะ ก็มาทำหน่อยนิดนึง
ใช่โอ้โหแล้วดูดิเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมันจะมาโชว์อะไรกันนักหนาวะเนี่ย
เนี่ย
กระทุง
กระทูน กระแทน
กระท้อน โอ้โหแล้วลูกนี่
นู่น
ลูกใหญ่ก็มีเนี่ย อุ้ยหลุด
อุ้ยหลุดยังไงอะเห็นบิดเขามีอยู่อะ
โอ้ <laughs>
เอ้ยหลุดหน้าโดนจับนะ
คุณพี่ขอเขาแล้วบอกว่าลองดูถ้ามันกินได้ก็กิน
เดี๋ยวคุณพี่บอกว่าเอ้ยหลุดเหมือนกันหลุดปากไปแจ้งตำรวจ
<laughs> บอกเขาแล้ว
<laughs> โอเค เห็นกินแต่ผลไม้ไม่พอกินพริกบ้างเลย
เอาเดี๋ยวเราจะกินกระท้อนกับพริกแกมกัน
<laughs> เนาะ
<laughs>
ประมาณนี้ ใครสนใจก็ลองนัดชมได้นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสวนเหมาะมาทำต่อมากนะท่านใดสนใจก็เอามาทำโซนปลูกบ้านได้ก็อย่างที่บอกนะโซน
อ่ะ โอ้โห แล้วทุเรียน
ใช่ใช่ทุเรียน
ต้นสูงท่วมหัวแล้วนะ
ต้นสูง เนี่ยอีเวิร์กแม่น้ำเนี่ยเหมาะมาทำบ้านสักหลังหนึ่งว่าไถออกไปสักหน่อย
เนาะ
นะเปิดไอ้ต้นไผ่หน่อยนิดนึง มันก็จะเห็นแม่น้ำเพราะตามจริงอ่ะคือแม่น้ำอยู่หลังไผ่
ทำระเบียงลงไป ไว้นั่ง
ใช่ใช่
ลมพัดเย็นๆนั่งคุยกับเพื่อนมาจากต่างจังหวัดหรือมาจากในเมืองนั่งคุยกันจิบกาแฟกันใช่ไหม
จัดไป
แล้วก็เสร็จนั่นก็มาดูเข้ามาดูสวนเอ้าเฮ้ยไอ้ทิศเอามะพร้าวน้ำหอมไปกินที่บ้านมีลูกกี่คนเอากล้วยไปกินเอา ส้มโอไปกินสบาย
เห็นจันไหม
อ่ะ จันอะไร
จันมะพร้าวอ่ะ
เยอะแยะเยอะแยะมีทุกต้น นั่นน่ะเห็นไหม
เอาเป็นว่าสนใจก็นัดหมายมาแล้วกัน
นัดหมายเข้ามา
นะ 12ไร่เดิมบางนางบวชเป็นโฉนดคุณแดง นะโฉนด6ใบแต่ว่าไม่แบ่งขายขายหมด
ไม่แบ่ง
ขายยกไปหมดเลย
ยกหมด
จ้ะ
ไร่ละ1 ล้านบาท
1 ล้านบาทอีกแล้วก็ยังตกใจไม่หาย
<laughs> นี่ มันมีให้กินหลากหลายอย่างอะทั้งกล้วยทั้งอะไร หวาน เขาเรียกว่าสุกคาต้นสุกคาเครือ
อะไรกัน
เอาเสียเอา ตากล้อง
12 ไร่แล้วนะก็จะพูดนี่ก็ไม่ได้อะไรกันทั้งนั้นเลยอะ คุณผู้ชมมา
อ่ะ
<laughs> เนาะไร่ละล้าน12
ให้ท่านผู้ชมได้กิน
ไร่อยู่เดิมบาง
ท่านจะตกใจเฮ้ยทำไมราคาสูงให้มาดูกันก่อน
จ้า สนใจก็ติด
อย่าด่วนตัดสินใจว่าเฮ้ยราคาสูงจัง ราคามันสูงแต่ท่านอย่าเพิ่งตกใจมันก็สมกับสวนของเขามีทั้งผลไม้หลากหลายชนิด
เลิกเหอะ เลิกเอานะ อ่ะเกือบ
พอเหอะ
12 ไร่ใช่ไหมสนใจติดต่อมานะครับ
เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
นี่เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านบนนี่ สนใจโทรมานะชมก่อนนะ เพราะว่ามันมีประตูปิดถ้ามาดูเองก็จะไม่ได้เข้ามาข้างในนะนะชมก่อนล่วงหน้าครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ไปหิวแล้วด้วย
จ้ะ
289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4แอะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา